เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต พารวย คลิปนี้มากับล่าหุ้นกันก่อนครับนะมาส่งล่าหุ้นก่อนที่ เดี๋ยวล่าหุ้นมันจะออกเร็วเนาะ ขึ้นกันนอกไป นอกเหนื่อยมากหมดแรงอ่อนล้า นี่แหละไม่ได้ มาหาตอนเสาร์กันนี่แหละครับผมกับสำหรับหมดแรงอ่อนล้า ทำยังไงเราก็สู้ฮานอยไม่ได้เลย เราไม่เลิกเล่นฮานอยดีกว่าไหมอันนี้บอกช่องล่าหุ้นกันก่อนเนาะ ล่าหุ้น ต้องมีทุนตามเนาะต้องดูไปเรื่อยๆก่อนก็ได้หรือว่ายังไงก็ดวงบุญ บางทีบุญก็ไม่ได้ช่วยเนาะ Tomนิต ก็ทำบุญเยอะนะ แต่ดวงช่วงนี้ บอกเลยว่า ดวงตกเพราะว่าทำยังไงเราก็ตามฮานอยไม่ได้เลยครับ จะเจาะตัวไหนก็เจาะไม่เข้าเจาะหลุดเจาะอะไรไปหมดครับ นะ มาเป็นแนวทางให้สำหรับ ล่าหุ้นกันต่อไปเราต้องสู้ ดูเป็นแนวทางไปครับผมล่าหุ้นยังพอ ต้องมีทุนตามบ่รู้ว่ามันจะมาหลบใดละกะดวงของท่านผู้ชมเองเนาะวัดดวงวัดบุญของท่านผู้ชมเองเพราะว่า คนลงอาจจะ ช่วงตกหลุมนะครับ มันก็ต้องมีขึ้นมีลงนี่แหละช่วงลงนี่ก็ลงอย่างเดียวเนาะ เราต้องสู้ไปสู้ไปอีกครับสำหรับล่าหุ้นมา วันนี้ ล่าหุ้นประจำงวดวันพุธ ครับ14กรกฎาคมวันพุธ ล่าหุ้นจัดไปวิ่งลูดวิ่ง มักวิ่งกับวิ่งมักลูดกะจัดไปครับลูด2ตัว4กับ2ชอบบนก็ลูดบนชอบล่างก็ลูดล่าง ลูด2ตัวนะ อันแนวทางของทั้งช่องเอาอย่าทำเขาลูก ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาตีเอา แมวครับ4กับ2ลูด2ตัวชอบบนก็ลูดบนชอบล่างก็ลูดล่าง บางทีมันก็ยังบ่มาเขาก็ต้อง ตาม มีทุนตามเนาะ ลูด2ตัวเหตุผลกับความเสี่ยงมันมีเยอะถ้าลูดตัวเดียวเนาะ ลูด2ตัวไปเลยครับจัดไปสำหรับล่าหุ้น สู้กันต่อไปอีกสักตาหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งกับบรรยากาศแต่ฮานอยเขาขอยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมแพ้ฮานอยไปออกแต่ลาว สามัคคีไปสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปกับล่าหุ้นช่องล่าหุ้นเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม